ใน GoogleSheet นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปลี่ยนตัวเลขที่เป็นตัวอาราบิกแบบนี้ไปเป็นข้อความ ข้อความที่มีหน่วยเป็นบาท เป็นรูปแบบของเงินนะคะ เราจะทำยังไง เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ใน GoogleSheet ค่ะ บาท text ค่ะ B A H T T E X ที่เซลล์ เอ็ม สอง ใส่วงเล็บปิดกด Enter ค่ะ เรียบร้อย ทุกตัวเลขอาราบิกคุณจะกลายเป็นตัวอักษรในรูปแบบของหน่วยเงินนะคะ เห็นไหมบาทถ้วนบาทถ้วน โอเค ตกลง อ่า คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนตัวเลข ตัวเลขที่เป็นรูปแบบข้อความตัวเนี้ยที่เป็นภาษาไทยไปเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทำยังไงเอ่ย เราสามารถประยุกต์ใช้ค่ะ Google Translate นะ Google ช่วยแปลภาษานะคะ แปลภาษาจากเซลล์ เอ็น สอง ตัวนี้แปลจากภาษาไทย ที เอช ไปเป็น อี เอ็น อ่า อี เอ็น ภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเราแปลภาษาไหนไปเป็นภาษาไหนเราต้องดูจากตัวเลขข้างหน้าที่เป็นชื่อประเทศนะคะ ตัวนี้ Thailand ก็ ที เอช ตัวนี้ อี เอ็น ก็ English นะคะ ใส่วงเล็บปิดกด Enter ค่ะ drag ลากลงมา เรียบร้อยเห็นไหมคะ แต่ตรง Google Translate ดูดีๆ เช็คนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะแปลเพี้ยนไปบ้างนะคะ โอเค เอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ ขอไลค์ขอแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ